ได้
เห็นบ่ล่ะ
เขาบอกเขา เข้าไปได้ไหมครับ
เข้าไปเที่ยวเหรอคะ
ครับ
ได้ค่ะสวมแมสด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับมีครับ
สบายแจ๋ว
สมแมทด้วยนะคะ หน้าหนาวเหมาะสำหรับกางเต็นท์นะครับถ้าเข้าให้กางนะครับมากางเต็นท์ในเขื่อนนะครับน่าจะได้นะครับน่าจะมีค่าเช่า สำหรับกางเต็นท์นะครับ แต่ก็คงสะดวกสบายครับมีห้องน้ำมีไฟครับ สนามกอล์ฟ เข้าไปได้ไหม บ้านทรงโค บ้านใครบ้านทรงโค
อื้อฮือ
ดูความสวยงามของเขื่อนนะครับ ก็ เป็นต้นน้ำลงแม่น้ำแควครับสำหรับ ด้านล่างครับไปถึงจังหวัดกาญนะครับที่เขา มีพัก ล่องแพครับกิจการล่องแพ มันสวยงามมากๆครับพี่น้อง หลายท่านอาจจะเคยมานะครับสำหรับผมเป็นครั้งแรกครับ ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ศาลาชมวิว
เราจะไปจอดที่ศาลาชมวิวป่ะ
ที่จอด
เข้าไปได้ป่ะนี่
บ่ดอก
สันเขื่อนเข้าไปได้เนี่ย
เพิ่นว่าก่อนอันรับอนุญาตเดะ ใช่ไหม
ใส่
เวลาชม6 โมง
เข้าได้
โอ้ย เข้าได้6 โมงถึง18อะ
ครับเราจะไปสันเขื่อนครับ อีกัดอีกัดมันหมายถึงอย่างไร ดูนะครับ
โอ้ย
เขื่อนวชิราลงกรณครับ
เนี่ยโอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นจริงๆด้วย เนี่ย โอ้ย
เป็นเขื่อนไฟฟ้าครับเก็บไฟฟ้าครับผมสายไฟฟ้า
นู่นน่ะ ทีเด็ดทีเด็ด ไลฟ์สดก็ได้
อะไร
โอ้อะไรนะ
ที่จอดอยู่
<chuckles> อันนั้นลง อันนี้ไปไฟฟ้า นั่นสันเขื่อน
เราขึ้นไปสันเขื่อน คือไปครึ่ง
อืม โอ้สัน
โอ้บ่กล้าอยู่ <laughs> หายใจไม่ออกครับ หายใจไม่ออกครับมัน ไม่กล้าอยู่นาน
ไปเกียร์ต่ำนะคะ
เกียร์สองนี่ล่ะเกียร์สองเข้าไปได้สบายเราจะใช้เกียร์สองระบบอัตโนมัติครับระบบอัจฉริยะ ครับเป็นระบบ ทำงานขึ้นทางลาดชันอัตโนมัติครับ
โอ้โฮแบบสูงอะ
นี่แหละต้นน้ำของแม่น้ำแคว
อืม
เขาทำเขื่อนแล้วก็ปล่อยลงไปให้มัน มีน้ำไหลตลอด ปี เพื่อเป็นการท่องเที่ยว คิดว่านะ เห็นบอกเข้ามาน้ำไหลแบบแห้งบอกเขาลองแพ
ใช่อืม มันแรงโพดเดะ แรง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 
มันก็ลองแพกันไปมันก็สมอสำหรับลองแพ มันมีที่ให้จอดบ่นี่
โอ้ย ที่ถ่ายรูปตัวนี้
มันต้องมีที่จอดนะ เราต้องขึ้นไปจอดตรงสันเขื่อนครับ มีความสูงชันครับ
โอ้ ย
เอาหินมาวางซื่ออยู่เนาะ
ใช่ ผมบ่ได้ไปอีกแล้ว
โค้งขึ้นสันเขื่อนเหรอ
<chuckles>
อันนี้ทางขึ้นย่างขึ้นอย่างเที่ยวหินบ่ เขาบางอย่างเด้อเขาเมื่อย โอ้เขามีจักรยานให้เช่า
โอ้เขามีจักรยานให้เช่า
ห้ามให้อาหารลิง
นี่ โอ้ นี่ๆ ห้าม
อ้าวมีลิงบ่
ปีน ห้ามนั่ง ห้ามปีน ห้ามนั่งถ่ายรูป อ้าว ชิบหายแล้ว
ห้ามนำใครรู้บ่เข้ามานั่งอยู่มันสิตก
โอ้
นี่จุดนี้จอดได้
อุ๊ย
ไม่มีขาวแดง
โอ้ อุ๊ย สวยจัง โอ้
จอดได้บ่นี่
กระโดด เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปตั่ว
เอาตรงกลางตรงกลางอยู่ไสนี่เอาไปตรงกลางๆ
ไปอีกนั่น ผมมาหม้องอันที่เขาลงน่ะ
หมองประตูน้ำเหรอประตูปล่อย
กลางๆแม่นครับ
ถ้าเป็นเขื่อนสิรินธรมันจะมีหม่องจอดรถเด้ บ่มีมีอยู่แต่ว่าบ่มีหรอกแต่ว่ามันกว้างกว่านี้ เราขออยู่ตรงกลางครับเพื่อจะดู วิวสวยๆงามๆครับ ของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ มันเลยเครื่องหรอบ่
พอแล้วพอแล้ว
นี่ครึ่งกลาง
นี่แหละ
พี่จะมีใครทั้งคน ชิบ มาดับเครื่อง ไป ตอนนี้เราอยู่สันเขื่อนนะครับ จอดถ่ายวิวครับสวยงามมากครับ ลมเย็นสบายครับ เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับจังหวัดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอ้สูงครับสูง2 โมงกว่าครับยังมีหมอกให้เห็นนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยนะครับสวยกว่าเมื่อกี้ครับสวยที่สุด นี่ครับตรงที่เขาผลิตไฟฟ้ากันนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำ <coughs> ลงสู่แม่น้ำแควครับ น่าจะเป็นบ้านพักตรงนั้นนะครับร่างพักในเขื่อนนะครับ โอ้สูงมากครับ ลัดเลาะลงมาครับภูเขา ไป